สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปการ แนะนำการใช้งาน ในการเข้าถึง วิดีโอการเรียนรู้การสร้างระบบช่วยเหลือผู้เรียนนะครับ สิ่งแรกคุณครูก็เข้ามาที่เว็บไซต์ mintana.site/education นะครับ จากนั้นคุณครูก็ใส่ อีเมลแล้วก็ password ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ หากไม่ได้ลงทะเบียนก็กดลงทะเบียนตรงนี้นะครับ คลิกลงทะเบียนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ ระบุชื่อนะครับสกดระดับอำเภอเบอร์โทร แล้วก็อีเมลกับ password ก็จะเป็นอีเมลที่ท่านสามารถเข้าไปอ่านข้อความได้นะครับ อีเมลที่ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าอีเมลที่ลืมรหัสแล้วอ่านข้อความไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีคุณครูอาจจะลืมรหัสหรือเปลี่ยนรหัสเนี่ย อาจจะต้องใช้อีเมลนะครับ อีเมลกับ password ก็จะเป็นตัวสำหรับเข้าถึงระบบเพื่อไปดูตัวเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วก็สามารถใช้อีเมลกับ password เข้าถึงระบบได้เลยนะครับ ในกรณีที่คุณครูลืมรหัสนะครับ ก็สามารถคลิก ลืมรหัสตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่อีเมลเข้าไป แล้วระบบจะส่ง password เข้าไปในอีเมลนะครับ ก็เป็นอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับเขาระบุอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หรือต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านก็สามารถคลิกที่รหัสผ่านนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นก็ใส่อีเมลที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็ใส่ password เก่า แล้วก็ ต้องการเปลี่ยน password เป็นอะไรก็ใส่ password ใหม่เข้าไป แล้วก็ยืนยัน ระบบก็จะเปลี่ยน password ให้นะครับ ซึ่งเมื่อใส่อีเมลเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ password ระบุ password เข้าไปก็จะถึง ในส่วนของระบบเพื่อให้เรียนรู้การสร้างนะครับ ระบบช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งในระบบเนี่ยก็จะมีตัวคลิปวิดีโอ แล้วก็ลิงก์ต่างๆ ที่จะเข้าไปทั้งทำสำเนาหรือเข้าไปดูเอกสาร หรือเข้าไป search หาข้อมูลเพิ่มเติม ก็จะมีไว้นะครับ บางอันก็อาจจะมีแค่คลิปอย่างเดียวนะครับ แนะนำให้คุณครูเรียนรู้ทีละคลิปเรียง 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คลิปเนี่ย คลิปจะมี 2 ส่วนก็คือคลิปที่เป็น สำหรับ user สำหรับครูที่สร้างระบบเพื่อให้นักศึกษาในกลุ่มตัวเองเข้ามาใช้งาน แล้วก็สำหรับ ระบบอีกส่วนหนึ่งก็คือสำหรับแอดมินเพื่อไว้ดูในการ ตั้งค่าใช้งานในการอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือคุณครูที่สร้างระบบก็ไล่ดูได้เลยว่าตรงไหนเป็นคลิปของตนเอง ส่วนคนที่เป็นแอดมินก็สามารถดูเฉพาะรายการที่เป็นแอดมินนะครับ คุณครูสามารถคลิกดูวิดีโอจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ
ถ้าจอเล็กก็สามารถคลิกคำว่า YouTube ตรงนี้นะครับ มันก็จะขยายเป็นจอใหญ่ให้
เข้าสู่การสร้างระบบช่วยเหลือผู้เรียนนะครับโดย
นะครับ โอเคครับ ก็ มีอะไรก็สอบถามกันนะครับ ขอบคุณครับ